สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเบิดสมองสุบอน พบกับสาวปิ่นคือเก่าพี่น้อง
นั่นไม่ใช่
มื้อนี้ลงมาเห็ดครัวเนาะพี่น้องเนาะลงมาเห็ดครัวอยู่อั่นห้วยปลาแดก
ถ่ายนะแม่นี่ได้แล้วครบเลย
แต่ว่าเฮาบ่ได้เห็ดดอกพี่น้องเฮาสิมาหากินให้สร้างให้สร้างให้ พี่น้อง มาขุดกบพี่น้องเอ้ยหาแนวกินให้เขาเจ้า ว่าบ่มีแนวกินอุ้ยสองตัวพี่น้องพี่น้อง ได้เลยได้มานเลยได้นี่นี่นี่ ใส่ใส่ป้า
นี่นะนี่
สองตัว
สอง
สามทงปู อ้าวนี่ใส่ของเขาเลย
นั่นได้ช่อ
อุ้ย ได้สองตัวหูเดียว มานอีหลี ของก็มันบ่อยากนะ มันนั่น
แม่ได้แล้วพี่น้องเอ
ได้แล
้ย้
วมานอีหลี
แท้คุดลบไปลบมาอยู่แถวนี่
ยายลุ่มละมานไหน
เนี่ยตะกี้เพื่อนมีน่ะเพิ่มเขาใหม่
อืม
ไปต่อพี่น้องเอ้ย ห้างกับมาก็ได้ละมานเลยเนาะ
มาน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 
มากันหาคนบ่นี่ หาคนพี่น้องเอ้ย
ใช่เลยจะคุดยังไงเฮา
มากันสามหาสาว เอ้ยกำลังจะบอกสาม <laughs> อันนี้ก็มีน้ำบ่ อาต
ตอนที่มีเขียด
ระวังเขียดเต้นออกมาได้
หูก็เขียด
ลงมาเพิ่นน่ะบ่มีแนวกินว่าซั่น ก็เลยอาสาพากันสิไปขุดกบหมานอีกแล้ว โอ้ยตัวบ่ใหญ่นะพี่น้องอ้าเราหมานเบิ่งดูเบิ้นมาจ้ะ
ตัวนี้น้อย
สองมาจัก
จัก
อ้าหมานอีหลี สองบ่
สองอหลี
ปา ดสองตัว สามมาจัก
สามทั้งปู
พอแล้ววันนี้ ขุดสองหูพอแหละ
สอง
ได้สี่ตัว ตัวใหญ่ตัวหนึ่งเนาะ นั่นนั่นก็เห็นแบบแบบเดี๋ยวจะไปเบิ่งทางนั้นนำ ป๊าด ได้แนวกินให้สั่งแล้วเฮา
อืม
ตัวนี้น้อยเนาะแต่ตัวนี้
ตัวหนึ่งน้อยตัวหนึ่งใหญ่ นี่ตัวนี้คือแน่
แมน คือเนี่ยเนาะ
มา
<laughs> ทางน่ะก็ได้คือกัน แต่บ่ใหญ่ใช่ บ่ใหญ่นะพี่น้องเนาะตัวเดียวบ่
เบิ่งก่อน
มีน้ำอีกแล้วโอ้ มีน้ำอีกแล้วว่ะสัน
ผู้ใหญ่นะพ่อต้องใหญ่นะ
<laughs> หูใหญ่เด้นี่
เลิกไหน
บ่ได้เลิกบ่
มีอีกแล้ว
มีอีกเลยสองตัว
ว้าว
ปาดพี่น้องม่วนอีหลีมื้อนี่ คือม่วนแท้นี่ใหญ่อยู่ตัวที่สองนี่
สำคัญ
ซ้ำกัน ตัวซ้ำกันเลยเนาะ
อืมสำคัญ
ซ้ำกัน
พุทธามคุ้มเลยได้หก
นั่นนั่นนั่น ทันบ่ สาวหลดจะหน้าปุดขูบกบ <laughs> ท่านบ่เฮ้ย ท่านเฉย เขียดวะ เขียดก็ได้ตัวใหญ่เลยปิ้งมันได้เขียมเนี่ยนี่ เป็นได้ป่าเฮา
แจ็ค
คือใส่หม้อไอซิมีอยู่ ยังบ่ถึงบ่ป่า
คือเอาเนี่ยแขกกระปู
เดี๋ยวหยากเลยเพิ่นว่า น่ะ อ๋ออีปูก็ตัวบักใหญ่หนึ่ง นี่นะมีน้ำนี่นะน้ำยังสะอาดนี่
มีคือกันนี่
นาน
นั่น
อ้าวหนึ่งตัว มีตัวที่สองบ่
<laughs>
บ่มีซ้ำ
ได้ตัวเดียวตัวนี้
อ่า ได้ตัวเดียวบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
จะกบหน่อยโอ้
<laughs> เพิ่นได้อีกแล้วว่าสั่น
ย ได้ได้อีกแล้วนี่
ตัวใหญ่เนาะใหญ่เติบ
นี่ ได้ตัวหนึ่งอีกแล้ว
<laughs> หมานอีหลี
บ่ซ่อนตัวนี้
บ่ซ่อนซ้ำบ่
บ่ซ่อน
กระปูกับบ่มี
ปูกับบ่มี
มีแต่กบล้วนๆ ปาดหมานเป็นหมานเลย เพิ่นแหย่เป็นน้ำว่าสั่น
นี่
นี่พี่น้อง
คือสุดเลย
อืม
ไม่ใช่เขียนคือบ่เห็น
กูเอาไปมันติดเอาตัวนี้นี่นี่
ขุดบังดูเฮ้ย
พูดตัวนี้
มาลุ่นมาลุ่นหูนี่สิสอนอยู่บ่เนาะ สอนสองสอนสามอยู่บ่ ม่วนเด้ <laughs> ถึงยัง มาลุ่นมาลุ่นว่ามันสิมีจักตัวอ่าเสียงอ้วกอ้วกอยู่ ป้าดตัวใหญ่เด้ ตัวใหญ่อีหลี เจ้าบังอีกแล้ว
ยังรุ่นเดียวกันหมดเนาะ
รุ่นเดียวกันกบหน้าทงนี่
คืออันนั้นแหละ
รุ่นเดียวกันเบิดเลย
ตัวนี้คือหักขาหักก่อนท่านได้หัก
แสดงว่ากันของเขารุดไป <laughs> บังอีดูรุ่นอีดู โจอีดูจะว่ามีอีกซ่อนมาจัก นั่น เขียดเต้นไปเลย บ่มีบ่เฮ้ย
เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว
เห็นอีกแล้ว
กี่ตัว
โอ้ยยายอันนี้ ตัวก็เป็นนั่นแหละดีใจเบิด
หมดแล้ว หมดแล้วหมดได้ซ่อนซ้ำ
เบิดซ้ำ
อืม
เอ้ย
นะ
ฮันละดีใจเบิดแห้ง เพิ่นตัวเฮาพี่น้องเลย เป็นได้เฮ้ย เขียดบ่ อ่า ตื้นๆหนึ่งติ
อยากจะกินไปตรงนี้
<laughs> ถึงละ
ตัวใหญ่นะ
วะเอาเสียมมาเขี่ยงดูฮะ ได้ละ จับได้บ่
จับหัวมันเนี่ย
<laughs> น่านได้เขียดตัวบักใหญ่นะเขียดกับว้าย เอาเอาเอา กำลังกำลังสิหักขา ใส่เบิ่งฮะ เด้
แต่มันได้ใหญ่
ตัวใหญ่เติบใหญ่ได้เขียดนี่อันใหญ่แล้วหูนี่นะ
นี่แหละ แต่มีใหญ่และเขียนหมกพี่
ปีกมันมันตำบักถั่วเนาะ แม่น ตำบักถั่วกินกับปิ้งเขียด
อ้าว
ไอ้ยังเขียดบ่ป้า
ตัวน้อยตัวใหญ่
ใช่
เห็นมากแล้วเขียดจริง
เอาเต้นข่าวตัวนี้
นั่น
เห็นบ่ เขาหู้คือเก่า เราหากินมานเลย
ตาก็บ่ค่อยดีนะ
ตาบ่ค่อยดีแหละ
ตาเผาแหละ
ตาเถา ตาบ่ค่อยดีเห็นนะ โอ้เขาห่มกันฮ้อนมื้อนี้บ่มีบ่มีลมปานใดเนาะ มื้อนี้อากาศฮ้อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย น้ำหมอกตกแล้วอากาศฮ้อน เป็นไดแง่
คะแนนนี่บ่มีมันก็สิแม่นหยังหรอกแหละ
โอ้ยเด้พี่น้องเป็นน้ำมาลุ่นมาลุ่นมาลุ่น สาธุ คันแหย่อุ้ยดินหน้าทงนี่ มันอ่อนเนาะ
เพราะนะฮะมันดินอันนั้น
ดินแข็ง ดินเหนียว
คะแนนนี่ไผสิบ่จะขุด
คันนี้ม่วนได้แบบนี้
ฉันจะขุดเบิดผู้อันอยู่ดอก
<laughs>
แต่ว่ามันมีนะ
มารุ่นอีกมารุ่นอีก พอขั้นห้าสิคุด
เขาเบ้าบ่จักตอนนี้โอ้
โอ้ยเขียด
เขียนก็ออกมา
ได้เขียดอีก ตัวใหญ่เนาะ ขั้นห้าสิคุดเบิดคู่หู้น่ะมันก็เมื่อยเนาะเขาต้องอาศัยแหย่เอานะ แต่ว่าขั้นเฮาแหย่หู้ได้เป็นน้ำน่ะ
อย่าพ่นมือนั่นน่ะ
มันก็มีรุ่นว่าสิมีกบ
แม่อีชูก็ไปพาก็ไปในแจตัวไห้ตัวบ่
ก็บ่ได้
พากัน
ตื้นๆหนึ่งใด
ขี้อัดบ่จัก
เขียดบ่
คือน้ำลาย
ป๊าดมีแต่เขียดเต็มอ่ะยะอยู่ สามโตเลย
น้ำเขียดบ่
เออ ได้สามโตเลยเนาะปะ
อืม
สามแล้วเบิ่งอีดู สี่ ห้าเอ้า
เนี่ยจนว่า
ใส่แต่
น้ำคนแย่ยังว่ามีกบอีกบ่
<laughs> มันนะมันหลายโตมันก็ซ้ำเหนียวกบเลย เป็นได้กบน้ำบ่
จักแกมันติดไป
หาหาโตเลยเด้ เขียดหาเลย ป้ามาตั้งมาอยู่หมองเดียวหก ป้า
มันเพื่องอัดเฮ้
อ่ามันเข่าตั้ง ตั้งมาร่วมกันอยู่อีหลี เจ็ดบ่
อืม
มีเจ็ดอีกบ่ปะ เจ็ดป้าตัวที่เจ็ดใหญ่ เออ
วิ่งแล้วแล้วกัน
ปีกเนาะ เป็นไดตัวที่แปด เห็นตลาดหน่อยมาซื้อหมักถั่วบ่วะตำหมักถั่วเนาะ
มีแต่เขียด
แปดโตหูนี่
เจ้าตัวน้อ
เก้าโต เก้าโตพี่น้องเอ้ยป้าโต
เอาของมา มันก็ซ้ำกับหน้ามกบแล้ว
เออแม่นมันเก้าโตโห ตัวใหญ่ๆปิ้งมันชุดๆเขียน
ให้ข้าวสารอันนี้มันให้ใหม่
สันงามมันบ่
อืม
คานบ่ดี
งามันลุบลง
เด็กเก้าโตหูนี่ มีแต่เขียด
นี่แหละอันเขี่ยหน้าบ่าวแมวมันน่ะเขี่ยเครื่องออกบ่เลยเห็นหูมันเลย
บ่ เข่าหรอบ่ อ่ามวนมวนพี่น้องมวนไปต่อน้องสปินแย่หูนี่เป็นน้ำพี่น้องเอ้ยนี่ เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้อง จักเป็นน้ำนี่ได้นี่ มาขุดมึงดูเถอะเถอะมีรุ่น มีรุ่นว่าจะเป็นกบหรือเป็นเขียด
หูใหญ่บอกเขียดกบบ่
<laughs> แข็งบ่
แข็งแล้วกัน
บัดอยู่หลุมบัดแข็งเนาะ แข็งแต่ทั้งเทิง ทั้งหลุมก็อ่อนอยู่ แข็งแต่หนามัน
เป็นหัวพี่หลอด
<laughs> ปันหัวพี่ร้อน
บางเงินหัวพี่หลอด
<laughs> จุกแล้วโว้วกบ อ่า
ขึ้นมาพร้อมกัน
<laughs> ทั้งเงินกระปูทั้งกบ
เฮ้ยอีปู
ทั้งกบ
นั่น
น่าน
พ่ออีกแล้วมานอีกแล้ว
เออสปินแย่สปินแย่กันหมานอยู่ได้
อืมถ้าปิ่นกับมานคือกันแหละ
ได้ตัวหนึ่งเบิ่งดูลุ่นดูเบิด
บ่มี
เบิดจ่อยฮ่า มาทำก็สิได้ไปอันเห็ดอยู่เห็ดกินให้สร้างแล้วบัดนี้
อืม
จนขึงของเนาะ
อืม
ตั้งมวนอะดี
มาหลายคนก็หนิ่งกันฮะ
มันนี่ก็สิไปเห็ดอยู่เห็ดกินให้สร้างแล้วพี่น้องเอ้ยกบฮักก็ได้ขึงของเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องพอกันคลิปใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สปินเด้อพี่น้องเด้อสบายดี